ว้าว สุกี้ทะเลแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้ นี่ของเฮา สุกี้ สุกี้พี่น้อง ของแซ่บๆเด้อมื้อนี้ ก็สิมีกุ้ง มีปลาหมึกเนาะพี่น้อง อาหารทะเลเนาะ สุกี้ทะเลแซ่บๆกันพี่น้อง มื้อนี้ ผักหลายๆ พุ่นน่ะ มีเห็ดมีหยังนำเนาะ ไปกินกันเลยพี่น้อง แซ่บๆกันเด้อ ก็กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้กินสุกี้ทะเลแซ่บๆกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้คุณนายแมวเพิ่นเนาะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณท่านซีเพิ่นอยู่ข้างกล้องไว้เลย เพิ่นคนดังเพิ่น มาๆ พี่น้อง แซ่บๆกันคือเก่า บ่ได้กิน หลังจากที่เฮาบ่ได้ลงคลิปไปหลายมื้อหลายวันเนาะพี่น้อง เนื่องจากว่าเฮาติดโควิดพี่น้อง หาก็ดี <laughs> กินสุกี้แซ่บๆกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ เอาท่าน สุกี้ทะเลเด้อพี่น้อง แซ่บๆ เต็มหม้อใหญ่นี่ เต็มถาดพี่น้อง เฮ็ดกินเองพี่น้อง ฝีมือเชฟแมวเพิ่น ก็มีผักเต็มถาดพี่น้อง เออ ผมไว้มา กำลังลวกอยู่พี่น้องนี่ สุกี้ สุกี้ทะเลพี่น้อง แซ่บๆกันคือเก่าเด้อพี่น้อง ถ้าซื้อมากินนี่เต็มหม้อนี่ ประมาณในหม้อนี่ประมาณ 70 พอได้นี่ คันสิได้ส่ำนี้เนาะ เฉพาะส่ำในหม้อนี่ 70 บาทพอได้นี่ <laughs> มาๆ พี่น้อง แซ่บๆกันคือเก่าเด้อพี่น้อง ทั้งต่างประเทศและในประเทศเนาะ ก็สองฝั่งไทยลาวเฮาพี่น้อง แซ่บๆคือเก่ามื้อนี้ สนามบ่ เอาตักตักตัก พอแล้ว สุกแล้ว หิวแล้ว พี่น้องเฮาหิวแล้ว เมื่อยถ่าแล้วบ่ ยามใดสิตักจักเทื่อหม้อนี่วะ <laughs> มาเด้อ มาเด้อพี่น้องทางบ้านเฮาเนาะ กินหยังเนาะ ข้าวแลงบ่มื้อนี้ ข้าวแลงกับหยังเนาะ แกงหน่อไม้ไล่บ่ ทางบ้านเฮายามนี้แซ่บเลย
มา
ตักเอาพี่น้อง สุกี้มันกินง่ายกว่าหมูกระทะ กินยาก นานสุก สุกี้ตักเอาโลด เต็มถ้วยไปถ้วยมันนะพี่น้อง เออ นั่นแหละของแซ่บ หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลาประมาณจักโมงแล้วท่าน 2 ทุ่ม 2 ทุ่มพี่น้อง อาหารแลงคือเก่าพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆเด้อ ทางต่างประเทศนำเนาะ สุกี้ทะเลพี่น้องบ้านเฮา
เอาตักเอาสิ
ตักเอาไหมครับ
เสียลง
หิวเลยได้ ฮ้อนๆ มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มก็ตำพริกเพิ่มพี่น้อง เต็มถาด
สุกแล้ว ลงก่อน
จิ้มสุกี้ น้ำจิ้มรสเด็ดเด้อพี่น้อง ตำพริกเพิ่มเลย พริกกระเทียมตำเพิ่มใหม่เนาะ ให้มันรสจัดกว่าเดิมพี่น้อง ก็สิแซ่บกว่าเก่าจักหน่อยพี่น้อง ของเฮาก็สิมีเห็ดพี่น้อง ก็มีผักหลายแนวนะพี่น้อง ก็มีปลาหมึก มีกุ้ง นี่แหละรสเด็ดนำเฮามื้อนี้ กุ้งนี่แหละพี่น้อง ตัวแซ่บมื้อนี้ มามามาพี่น้อง แซ่บๆ คือกันคือเก่า เบิ่งซิมก่อนกุ้งตัวหนึ่ง
อย่ามัน
เผ็ดเผ็ดพี่น้อง ผักเอาลงบ่ผัก เอาตัวนั้นไปพู้นก็ได้ ตัวนี้ตัวถาดนี่ นะฮะ ดู ข้างในกี่เอา นี่ บ่สิวางถ้วยนี่ เอาลงลุ่มเลย เออ มันสิวางถ้วยเด้หมู่นี้ กินบ่ได้เด้ พี่น้องเฮาบ่เห็นเด้พี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้วยอันนี้อยู่ไส เพราะว่าคือเสื่องไว้อยู่ เพราะว่า แซ่บพี่น้องเอ้ย บาดนี้ บ่ได้กินแต่โดนๆแล้วพี่น้อง อยากอยู่เด้ มื้อนั้นมื้อติดโควิดนั่นกินหมูกระทะ <laughs> แต่แซ่บคือเก่า
ยังมีรสชาติ
แต่ว่าบางคนว่าติดโควิดหั้นบ่ได้กิน แล้วยังได้กินเลยท่าน แต่ว่ากินข้าวบ่แซ่บเท่านั้น ได้กินอยู่ ได้กินหอม กินหยังให้เฮ็ดกิน คบกินหยังได้กิน ลิ้นก็ได้รสชาติอยู่ว่า แต่ว่ามันกินข้าวบ่แซ่บ พี่น้อง วุ้นเส้น
สด ขออนุญาตใช้มือเด้อ
เผ็ดๆ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย
โอ้ย ดาดมือเจ้าของ
พอแล้ว
ฉันเป็นสายผัก
นะ แซ่บบ่ พี่น้อง ตักถ้วยที่สองพี่น้อง สมหิวอยู่พี่น้องเอ้ย ตักปลาหมึกก่อน นี่ ของแซ่บเฮา ปลาหมึกกับอันกุ้งและพระเอกเนี่ยมัน พระเอกสุกี้มัน <laughs> ว้าว เอาบ่ ตักเอา ถ้วยที่สองพี่น้อง ว้าว โตเป็นตาฮ้อนแท้บัดนี้ ว้าว กุ้งอ่อนพี่น้องเอ้ย แซ่บ
หมึกแซ่บพี่น้อง บ่เค็มเนาะ
ยังบ่ได้กินหมึก
กินบ่ กินแล้ว
หมึกตอนเดียว
รู้สึกว่าแซ่บ
แล้วหมึกอะ
ได้อยู่บ่
หมึกตอนเดียว นี่ก็แม่นว่าหมึก
หมาเราก็ลงมาละลายในตอนนี้
มันก็ช่องตอน
แสดงว่าตักเอา ตักเอามาถือ
กล่นหายังทันเวน
ນີ້ ໂອ້ ມັກກິນ
กุ้งตัวใหญ่ๆ พี่น้อง ข้าวเหนียวหมู แซ่บคักพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินโดนละ
กุ้งสดๆ ลงไป น้องก็ตักเอาบัดนี้ เอาบ่เส้นสิลงให้
ยังฮ้อนพี่น้องเอ้ย
เส้นนะบ่
มันฮ้อนเส้น
ว้าว ว้าว นี่กินเส้นแล้ว แต่ผักมันก็อย่าไป ตักโลด หมึกสุก สุกหลายมันสิเหนียว
มันยังฮ้อนพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาหมึกกับกุ้งก่อน ถ้วยที่สามพี่น้องเอ้ย เอาหมึกก่อน กุ้งตัวใหญ่ๆ พี่น้อง สุกหลายบ่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย สุกหลายเป็นพยาธิเด้อ สุกหายบ่ได้กินเขาบอก <laughs> เอาหมึกก่อน เอามาทานตั้งไหม เอาเลย ว้าว ถ้วยที่สามแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่แฮงเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย นะ มีแต่อาหารทะเลทั้งนั้น กุ้ง ปลาหมึก มันยังฮ้อนพี่น้องเอ้ย ปิดน้ำในหม้อพอแล้ว มันฮ้อนหลาย ฮ้อนหลายกินยาก <laughs> ตักเอาไหมหมด พอแล้วมั้ง กุ้งตัวบักใหญ่พี่น้อง
มีหมูมี เบิกหมูเบิก เขามองบ่เห็น เอาเอง
นั่ง
แซ่บหลาย บ่ได้กินหลายเดือนแล้วเนาะ
โอเคเนาะพี่น้อง ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี